ข่าวภาคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 มีนาคม โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ มีเบอร์รออยู่แล้วส่องแผนแมนยูหากได้ซานโชบวก 2 แข้งดัง โดยสื่อเมืองผู้ดีเปิดหน้าตา 11 นักเตะตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้านะครับหลังเล็งดึง 3 แข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพ โดยหนึ่งในนั้นก็คือจาดอนซานโชที่เตรียมเบอร์ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะมอบเสื้อหมายเลข 7 ให้กับจาดอนซานโชไปอีกดาวรุ่งบอรุสเซียดอร์ทมุนด์หากย้ายมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของ Evening Standard สื่อของอังกฤษ โดยปีศาจแดงมั่นใจมาว่าจะได้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปีคนนี้นะฮะ เข้ามาเสริมทัพหลังมีข่าวมาว่าลิเวอร์พูลกับเชลซีล้มเลิกความตั้งใจจะเซ็นสัญญากับซานโชไปแล้ว เพราะไม่พร้อมจะจ่ายเงินค่าตัวที่สูงถึง 120 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,680 ล้านบาท ตามที่เสือเหลืองตั้งเอาไว้ นอกจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังพร้อมให้เบอร์ 7 นะครับกับซานโชซึ่งหมายเลขนี้เคยเป็นของตำนานอย่าง จอร์จเบส เอริก คันโตนา เดวิด เบคแฮม และก็คริสเตียโน โรนัลโด ขณะที่ปัจจุบันเป็นของอเล็กซิส ซานเชส ที่ฤดูกาลนี้โดนส่งไปให้อินเตอร์มิลานยืมตัว และปีศาจแดงก็พร้อมจะขายหลังจบซีซั่นนี้ทันทีครับ ขณะเดียวกัน เอ็กซ์เพรสสื่อดังกล่าวนะผมอีกเจ้าในแดนผู้ดีรายงานมาว่านอกจากซานโชแล้วนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังต้องการตัวมูซ่าเดมเบเล่กองหน้าโอลิมปิกลียง และก็แจ็คกิริชกองกลางของแอสตันวิลล่าเข้ามาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะฮะ โดยหากว่าปีศาจแดงได้3นักเตะเป้าหมายมาเสริมทัพก็น่าจะทำให้หน้าตา 11 ตัวจริงของทีมในซีซั่นนี้ออกมาเป็นดังต่อไปนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูดาบิด เดเคอา กองหลังก็ได้แก่อารอน วานบิสซาก้า แฮร์รี่ แม็กควาย วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ลุคชอ ส่วนกองกลางก็ได้แก่บรูโน่ เฟอร์นันเดส พอล ป๊อกบา แจ็ค กิริช กองหน้าได้แก่จาดอน ซานโช มูซา เดเมเล่ และก็มาครับแรชฟอร์ดนั่นเองครับ เป็นอันว่างานนี้นะผมนี่นะฮะก็เป็นแผนที่คิดว่าถ้าเกิดว่าได้พวกเขาทั้งสองคนนั้นมานะฮะจะเกิดอะไรกันขึ้นครับกับแมนยูในการเปลี่ยนแผนการเล่นกันใหม่ทั้งหมดนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าจะมาซัมเมอร์นี้จริงๆจะกี่คนกันแน่นะครับต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอเล่ไม่ตกงานอย่างแน่นอนผีอาจจะจ้างนั่งผอ.กีฬากันต่อยาวเลยทีเดียว โดยโอเล่ กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อให้หมดสัญญาคุมทัพสิ้นสุดฤดูกาล 2021-2022 ยังไงก็ยังคงมีงานอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนเดิมนะฮะ โดยทั้งความสำคัญที่ก็ไม่ยิ่งเย่อหย่อนไปกว่าการสั่งข้างสนาม นั่นคือการกำหนดยุทธศาสตร์ระยะยาวขององค์กร รวมถึงการวางแนวทางซื้อขายฐานะผอ.กีฬา โดยทฤษฎีนี้นะผมถูกตกผลึกมาโดยไทรอน มาเชล ผู้สื่อข่าวอาวุโสของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่าตั้งแต่นารุอมโอเล่ กุนนาร์ โซลชาได้เลือกสรรนักเตะเข้าทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 นั้นไม่มีคนไหนเลยที่แป๊ก โดย3หน่อรอบนั้นนะครับผมประกอบไปด้วยประการหลังแฮร์รี่แม็กควายแบ็คขวาอัลรอมาวิสก้าหรือแดเนียลเจมส์ปีกวัยหนุ่มนั่นเอง ต่อเนื่องถึงตลาดมกราคมปี 2020 เข้าล็อกด้วยการที่บรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางมาดผู้นำขณะที่กองหน้าก็ชื่อบ้านๆอย่างโอเดน อิกาโร่นั้นยังปังถึงขีดสุด มาดูตัวที่เขาปล่อยออกไปบ้างกันนะฮะว่าโซชานั้นปล่อยใครไปบ้างในช่วงนี้ที่ไม่ค่อยเข้าสไตล์ทีมอย่างโรเมลู ลูกากูและก็อเล็กซิส ซานเชสออกไปส่วนด้านเซนเตอร์ฮาฟคริส สมอลลิ่งซึ่งมีปัญหาความฟิตความมั่นใจก็ถูกเลหลังต่อให้โควต้าเป็นแข้ง homegrown นั่นเอง ส่วนด้านบรรยากาศการทำงานแม้จะโดนขาแซะบอกว่าเป็นโค้ชโลกสวยแต่เทรนเนอร์วัย 17 ปีคนนี้ก็รักษาความสม่ำเสมอแบบคนคิดบวกจนบรรยากาศห้องแต่งตัวยูไนเต็ดนั้นจะเคยเป็นพิษก็สมัครสมานกลมเกลียวกันอย่างเห็นชัดเจน อัตลักษณ์แบบปีศาจแดงที่ให้โอกาสแข้งจากแคเดมี่ก็เป็นอีกหนึ่งซึ่งเทรนเนอร์นอร์เวเจียนคนนี้โดดเด่นซะเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบรนดอนวินเรียนอักเซลโตเซเบ้หรือเมสันกินวูดมีพื้นที่แสดงความสม่ำเสมอของผลงานของพวกเขา ทำให้เชื่อเลยว่าบรรดาชื่อที่เคยโดนโยงอย่างเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาพอล มิเชล อันเตโร เอนริเก้หรือราฟ รังนิกเหล่านั้นมือดียุโรปคงจะเมินไม่ได้แน่นอนนะฮะเช่นเดียวกับพวกศิษย์เก่าซึ่งอ้อนของานทั้งดาเรน เฟชเชอร์ ปาทริก เอลล่าและริโอ เฟอร์ดินานด์ก็ไม่ถูกพิจารณาเช่นกัน คาดว่าตลอด2ซีซั่นนี้จากนี้โซชาจะยังเป็นหัวเรือหลักวางไอเดียการสร้างทีมและให้ไมค์ฟิแรนผู้ช่วยอาวุโสเป็นมือเป็นเท้าวิ่งรอบเช็คตัวเป้าหมายแทนเขานั่นเองครับ นะฮะเป็นว่างานนี้นะผมโซชาของเรานะผมดูแล้วนะฮะจะมีงานทำต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะครับไม่ว่าพี่แกจะแก่ขนาดไหนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะซื้อเขาไว้แล้วก็ใช้เขาทำงานแบบว่าให้คุ้มค่าเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอเดียน นิกาโรของดีที่ปีศาจแดงต้องไม่ปล่อยให้หลุดมือไปนะ หลังจากที่โอเดียน นิกาโรย้ายมาเล่นกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเส้นตายวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาเด็กผีหลายคนต่างคิ้วขมวดพลางสะกิดถามกันว่าเขาคนนี้เป็นใคร แม้แต่อดีตแข้งปีศาจแดงหลายคนก็พากันส่ายหัวพลางบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าโอเลกุนนาร์โซชารีบร้อนไปดึงแข้งระดับนี้มาได้อย่างไร จริงๆแล้วนะครับผมอิกาโร่ไม่ใช่หน้าใหม่บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะว่าเขาเคยค้าแข้งกับวัตฟอร์ดมาแล้วถึง3ฤดูกาลก่อนที่จะไปโกยเงินหยวนที่ไชนีสซูเปอร์ลีก กันนั้นก็เป็นการดีที่กลับมายังลีกเมืองผู้ดีอีกครั้งในวัย 30 ปีกับทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าแปลกใจที่หลายคนจะสงสัยว่าโซชานั้นและก็บอร์ดบริหารของทีมกำลังทำอะไรกันอยู่ จริงอยู่ที่ว่ากุนซือนอร์วีเจียนคนนี้ต้องการกองหน้าตัวเป้าสักคนนะฮะเพื่อมาทดแทนการขาดหายไปของมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บยาวโดยพวกเขาเหลือเพียงอองโทนี่มาซิยานและเมสันกรีนวูดเท่านั้นที่สามารถลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้ ซึ่งเอาเข้าจริงมันก็ไม่เพียงพอทั้งเรื่องของปริมาณและก็คุณภาพนะฮะ ยิ่งเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันช่วงก่อนสิ้นปีแล้ว มันจะเป็นอะไรที่น่าสิ้นใจยิ่งนัก ว่าแล้วโซชาก็เดินเรื่องนะฮะทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็โอเดียน อิกาโรมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวมันซะเลย โดยในช่วงแรกมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสนั้นก็กลายเป็นนักเตะที่รับความสนใจมากกว่า เนื่องจากเจ้าตัวได้ประเดิมสนามทันทีที่ย้ายมา และสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เนื่องจากที่กองหน้าวัย 30 ปีคนนี้ ยังต้องรอขั้นตอนหลายอย่างกว่าจะได้ลงเล่นท่ามกลางเสียงบ่นว่าหมอนี่จะไหวเหรอ อย่างไรก็ตามนะฮะอิกาโรก็ทำให้แฟนบอลและก็กูรูหลายคนต้องเปลี่ยนความคิดโดยสิ้นเชิง เมื่อเจ้าตัวโชว์ฟอร์มด้วยการยิง 4 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 8 นัด ก่อนจะหยุดพักการแข่งขัน เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผลงานที่ออกมาดีแบบนี้ก็ด้วยความที่เป็นนักฟุตบอลรูปร่างใหญ่นะฮะทำให้ได้เปรียบในเรื่องของความแข็งแกร่ง พักบอลได้ดี เล่นบอลแรกได้เนียนตา สามารถปะทะหรือเอาชนะในการประกบในแดนหน้า และยังสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งในกรอบเขตโทษได้เป็นอย่างดี และคุณสมบัติที่สำคัญหลายคนต้องให้การยอมรับก็คือ อิกาโรนั้นเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหานี้มาตลอดในช่วงหลังๆนี้เองนะครับ สำหรับฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นนั้นส่วนใหญ่มาจากเกมในยูโรปาลีกที่เจ้าตัวสามารถสร้างสถิติที่น่าปรบมือให้ ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูเฉลี่ย 2.7 ครั้งต่อเกม การทำ 2 key pass และเลี้ยงบอล 1.7 ครั้งต่อเกม แม้จะเป็นการเจอกับทีมรองบอลนะฮะ แต่ก็เรียกความมั่นใจได้มากโขกันเลยทีเดียว ส่วนในพรีเมียร์ลีกนั้นแม้ว่าจะได้ลงเล่นในตัวสำรองทั้งหมด 4 นัด รวมคิดเป็น 61 นาที แต่ดูแล้วก็มีแววน่าจะพึ่งพาอาศัยได้ในระยะยาวเหมือนกันครับ นั่นจึงเป็นที่มาของรายงานข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจตัดสินใจยื่นข้อเสนอสัญญาถาวรให้กับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียรายนี้เสียซะเลยนะฮะ ซึ่งจะว่าไปการสัญญาถาวรก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากนะฮะ เมื่อเซี่ยงไฮ้เซินหัวต้นสังกัดปัจจุบันที่ตั้งค่าตัวไว้แสนจะถูกที่ 15 ล้านปอนด์ อีกทั้งการที่ตัวนักเตะเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรดเดวิลมาตั้งแต่เด็กแล้ว ทุกอย่างจึงเป็นใจให้กับโอเล่กุนนาโซชาได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะ และถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีเป้าหมายในการดึงหัวหอกระดับ World Class คนนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ก็ตาม แต่การมีอิกาโรอยู่ในทีม ก็ถือว่าเป็น backup ชั้นดีในการลุ้นความสำเร็จแบบระยะยาวกันเลยทีเดียว เพราะของถูกและดีแบบนี้ในตลาดซื้อขายนักเตะปัจจุบันที่เงินเฟ้อติดเพดานฝ้าเลยนะฮะ จะหากันง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว และก็ไม่ได้วนเวียนมาบ่อยสักเท่าไหร่นัก นี่นะผมของดีที่ไม่ควรจะทิ้งจะขว้างนะฮะ ของที่แมนยูเช่าซื้อมา เพราะฉะนั้นแล้วให้สัญญาฉบับจริงเขาไปเลยครับ จะได้อยู่กันยาวๆแบบนี้ เขาจะได้มีกำลังใจเล่นให้กับพวกเราอีกต่างหากครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สุดทางซะแล้วอเล็กซิสเตรียมอำลาแมนยูย้ายซบอดีตทีมเก่า โดยอเล็กซิส ซันเชสผมแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าเตรียมโบกมืออำลาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อย้ายซบอดีตทีมเก่าของเขา สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานมาว่าอเล็กซิส ซันเชสกองหน้ากึ่งปีกทีมชาติชิลีของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอเล็กซิส ซานเชสวัย 31 ปีคนนี้ย้ายมาจากทีมอาร์เซนอลมาอยู่กับแมนเชสเตอร์เมื่อปี 2018 แต่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ซัดไปเพียง 5 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 45 นัดรวมทุกรายการให้กับปีศาจแดงและฤดูกาลนี้จะถูกปล่อยไปให้กับอินเตอร์มิลานยืมตัวไปใช้งานแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะฮะซึ่งซัดไปเพียง 1 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 15 นัดและไม่น่าจะได้ไปต่อกับยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า ซึ่งรายงานข่าวล่าสุดของเดลเล่อาโบนะฮะสื่อชิลีระบุว่าเอเล็กซิส ซันเชสนั้นเตรียมโบกมือลาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับทีมในบ้านเกิดอย่างโคโรโคโรซึ่งเป็นสโมสรที่อเล็กซิสเคยย้ายร่วมทีมแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาล 2006-2007 ตอนที่ยังค้าแข้งอยู่กับอูดินิเซ่นั่นเองครับนะเป็นว่างานนี้ก็โชคดีโชคดีก็แล้วกันนะครับอเล็กซิส ซันเชสได้ไปสักทีนะฮะเพราะดูแล้วเสียดายจริงๆที่เขาไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเหมือนสมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับอาร์เซนอลนั่นเองครับน่าเสียดายจริงๆและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ